อ่าแล้ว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 ฮะ ไปกลับบ้านไปไป ไปกลับบ้านไปเออกลับบ้านเด้อไปกลับบ้านไป ไปเด้อไป ไปรถมาแล้ว กลับบ้านไปลูกไป ไปรถมากลับบ้านแล้วไปไปอ่ะ กล้วยกินไหม ไปไปไป จากเป็นฝูงเลยไปแล้วไม่เอา ไปบ้านกันเลย บ้านกันเลยไปแล้วไปบ้านกันเลยเด้อไปไป เข้าบ้านรถมาไปขาไป รถมา ไปเร็วเจอนักเลงขวางทาง ไปไปไปเข้าบ้านกัน เข้าบ้านไปลูกไปไปเข้าบ้านเลย ไปเข้าบ้านกันไม่เอาไม่เอาหยุดเลยหยุดเลย หยุดเลยลูกหยุดเลยไปเข้าบ้านไป เข้าบ้านไปลูกไป แล้วเดี๋ยวรู้จักกันละไม่เอาไม่เอาไม่ไล่ ไม่ไล่ลงไม่ไล่ไม่ไล่ไปไปเข้าบ้านไป ไปเข้าบ้านเลย ไม่ไล่แล้ว ไม่ไล่กันไม่ไล่กันไปลูกไป ไม่เอาไม่เอารถลาเยอะไป เข้าบ้านไปลูกไปไม่ไล่แล้วไล่ทุกวันไปไปเหนื่อยเหนื่อย ไปลูกไปเหนื่อยเหนื่อยโอเครู้เรื่อง ไม่เอาลูกไม่เอาไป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  ไปไม่เอา ไปลูกไปเข้าบ้านไปเลย ไป ไปไปเข้าบ้านไม่เอาเลยเข้าบ้านเลย ไปไปไม่เอา นิสัยไม่ดีเข้าไป